สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำแฟลชไดร์ เพื่อเอาไปวิ่งใน HiveOS กับ simplemining นะครับ อันดับแรกแล้วก็ต้องเตรียมแฟลชไดร์ก่อนนะครับ8 กิกขึ้นไป เริ่มเลยครับ ก็เข้าที่ Google นะครับ พิมพ์นะครับ hdd guru อันนี้คือโปรแกรมนะครับ นี่ครับ hdd guru เข้าลิงก์แรกเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้ว ดูหัวข้อนี้ครับ hdd raw copy to นี่นะครับ เลื่อนลงมา คำว่า read more นี่ครับ กดเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ หัวข้อดาวน์โหลด Windows Install นะครับ ลิงก์แรกนะครับ hdd raw copy ver 1.10 setup นี่ครับ เข้าไปโหลดเลย โหลดเสร็จลงเลยครับ ลงเสร็จปุ๊บ กดเปิดหน้าตาโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ โปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เมื่อกี้เราทำโปรแกรมไปแล้วนะครับ โหลดแล้วลงแล้ว ต่อมาก็ โหลด ตัว HiveOS นะครับ เข้า Google เหมือนเดิมครับผม พิมพ์ HiveOS install นะครับ เข้าไปเลย ลิงก์แรกครับผม เข้ามาหน้านี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ เราจะโหลดเป็นไฟล์ zip นะครับ ตรง GPU นี่นะ กด zip รอโหลดนะครับ โอเค ผมจะมีไฟล์ที่ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ จะมีไฟล์ที่ผมโหลดแล้วนะครับ เป็น HiveOS 0.6203 Stable นี่นะครับ ต่อมาก็ไปที่โปรแกรมนะครับ hdd raw copy to นี่นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้จะเป็น ที่แรกบางคนจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราไปหาไฟล์ก็คือคลิก เรามาคลิกตรงคำว่าไฟล์นี้นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เราหาไฟล์ที่โหลดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ครับ HiveOS นี่นะครับ กด Open จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นกด Continue ครับ ต่อมาอันนี้เป็นขั้นตอนของการเลือกแฟลชไดรฟ์นะครับ เราก็เลือกแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไป อันนี้นะครับ กด Continue จากนั้นก็มา Start นะครับ กดโอเค yes สำหรับตรงนี้นะครับ บางคนกดปุ๊บ แล้วมันเสร็จเลย จริงมันไม่ได้เสร็จนะครับ มันเหมือนกับว่าแฟลชไดรฟ์ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปทำการคลีนแฟลชไดรฟ์ก่อน เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ดูต่างหากนะครับ ระหว่างรอนะครับ มาดูวิธีโหลดของ simplemining นะครับ ก็เข้า Google เหมือนกันนะครับ พิมพ์นะครับ simplemining install นี่นะครับ Enter เข้าไป เข้าลิงก์แรกนะครับ Download and Install นะครับ เมื่อกี้เราใช้ไฟล์ของ HiveOS เพื่อเราจะไปใช้โปรแกรม HiveOS นะครับผม ตอนนี้เราจะมาใช้ simplemining ก็คือเราต้องหาตัวไฟล์มาเพื่อไปใช้กับโปรแกรม hdd guru เมื่อกี้นะครับ ก็อันนี้ส่วนมากเขาจะโหลดอันนี้อันแรกกันนะครับ ก็กดโหลดได้เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้โหลดไปก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเข้า Google มาพิมพ์นะครับ ได้แล้วครับ อันนี้แล้วก็กดบันทึกนะครับ นี่ครับไฟล์จะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมก็โหลดมาแล้วก่อนหน้านี้ ก็โหลดแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ในส่วนของจะเป็น simplemining คลิกขวาแล้วก็ Extract here ได้เลยครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์นะครับผม ก็ง่ายๆเลยเมื่อกี้เรากดตรงขั้นตอนแรกที่จะหาไฟล์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น HiveOS ก็เราไปเลือกไฟล์นี้เมื่อกี้ เลือกไฟล์ HiveOS Stable เมื่อกี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น simplemining เราก็มาใช้ไฟล์นี้ แล้วก็เลือก Flash Drive เหมือนกันครับ แล้วก็ Start แค่นั้นเองครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมในขั้นตอนการทำแฟลชไดร์นะครับ เข้ามาใน MyCom นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวส่วน การใส่อีเมลหรือใส่อะไรให้เป็นของเราใน HiveOS หรือ simplemining เดี๋ยวจะทำในอีกคลิปนึงนะครับ